ไทย
เออ
อันนี้ก็มี คุณหนูยังโค้งเหรอครับ
ครับมาดูร้านค้าครับอันนี้ก็หน่อไม้นะครับหน่อไม้สดๆเลยครับ
ขายครับที่ไทย
โลละ
ครับ20 บาทครับ
โลละ70 บาท
เออ
เออ ฟักทองก็มีเออ
ห้ามผู้ยางอะไร
มาถ่ายกันครับ
เสกโลโซไม่ใช่เสกแล้วขนาดนั้น เอาไปเลยโอ้โหนั่นแรปเลยเนี่ย
อันนั้นแรปเตอร์
อะไรแรปเตอร์มันก่อนนะอันวา ทัดน่าจะปวดทุกเรื่องเลย
โอ้ยทำไมศิลปินรุ่นเดียวจัง
อยากจะให้
ดอกไม้อยู่ทุกเยอะนะคุณพระพร
มี FC แล้วก็ติดตามนะครับ
แจ้งทุกวัน
ตามเยอะนะครับ
คุณณรงค์ไปหาพี่หนิง
วันนั้นก็จะเราก็จะเข้าไปร่วมงานนะครับ กัน พร้อมเพรียงกัน
คุณยาหอม
ถ้าใครไม่มีรถก็มาขึ้นรถกับผมได้
ขาย มากกว่า
สองคัน
ครับน่าจะ
สองคัน
ไปทางเลย
เดี๋ยวจะขอ
ด้วยกันนะครับสามารถนั่งไปด้วยกันได้
คุณยาหอมพวกนั้น
แต่
ให้เขาอยู่ในมืดต่อไป
ไม่เป็นไรอย่าเลย
มีคนขับ
เอาโลดป้า
ไม่ได้
คนละนังกับพื้น
คือ ช่องทางนะครับ ช่องทางในการร่วมทำบุญร่วมสร้างโบสถ์นะครับ เดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ของพระอาจารย์นะครับ ให้พระอาจารย์ท่านบอกเองนะครับ เพราะว่าลุงพลก็เป็นแค่สะพานบุญ คนหนึ่งนะครับ เราไม่สามารถที่จะไปพูดแทนพระอาจารย์ได้ ก็ กำหนดวันที่2 เมษายนถ้าไม่มีการ
ว้าว
ถ้ามีการเปลี่ยนแปลง จะแจ้งอีกที
อืม
วันนั้นเราจะช่วยงานทุกวัน
เออใช่เลยครับ ไปถ่ายคุณมา
ส่วนพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เราจะไปสวดมนต์ ตัวนะครับชุดขาวนะครับ เราไม่เอาชุดแบบ
นะครับ เดินมาดูร้านค้าอีกก่อนครับ ดูของขาย
โอ้โหเป็นหัวหน้าเนาะ
เออ
เอ็ดก่อนเด้หัวหน้า
เออ
เอ๊ะเราพี่เอกก่อน
เออวะ
ให้เพิ่นบอก
เออให้เพิ่นบอกให้เพิ่นสอนให้ก่อน
แม่นให้เพิ่นบอกอ้าว
ยังไม่รู้จักเลยเนาะ
เออ ไม่มือใหม่มือใหม่
มือใหม่หัดท
เออมือใหม่หัดทำ ครับมาดูร้านค้ากันอีกก่อน มีแต่ของน่ากินทั้งหมดเลย
มันน้ำมันลมหมอปอ
ำผู้ใด
ยายน้ำมันลมหมอปอ เลิกเสีย
สวัสดีครับ
ไม่รู้
ติดตามช่องครับ ที่มีครับ
น้องนก
อันนี้อ้องครับ
อย่ากลับมาเนอะลูกเนอะนี่จ้ากลัวมากระบอกจ้า
ตอนนี้อ้องมี ไม้สดครับ ที่ แทงได้ครับ
ครับ
หน่อไม้ที่เป็น
มีกล้วยมี โอ้เป็นหวีใหญ่เลยกล้วย ราคาเท่าไหร่แม่ค้าหวี
70 บาท
หนึ่ง
ข้อครับข้อครับ
โอ้หวีละ70 บาทครับ
กล้วยหอม
นี่ครับ
กล้วยหอม
เขียว
แดงคนอีสานครับ คนนอกจิตครับ
กล้วยหอมราคา70 บาท แต่ละหวีเหรอ
สามน้อยบอกครับ
เออ
เออ
มาโลโก้ครับ
70 บาท 50 บาท
ที่เอ็นอะ ดูเอ็นสูงครับ
แล้วมะขามนี่ล่ะ
มะขาม50 บาท
มะขามกล่องละ 50 บาทนะครับมะขามหวาน
แล้วต่อมาครับ มาสามบาทที่
มะขามหวาน
ก่อนรถตู้มา
อัน อุ เอ็นกองครับ
ดูฟักทองก่อนนะครับดูฟักทองก่อน
เออ เอาก็
ฟักทอง
ไม่มาขนม
ฟักทอง
นี่โอ้ยครับโอ้สาบที่อันอุเอ็น
ฟักทองนี้ขาย
ถุงครับถุงละ20 บาทครับ
ลูกละเท่าไหร่
เป็นโลกิโลละ20 บาท
ขายเป็นโลนะครับฟักทองขายเป็นโลโลละ20 บาท
ปลาทองครับปลาทองที่ โลละ20 บาทครับ อะไรครับ โก้ยครับ โก้ยครับโก้ยสุดครับ อันมาอับ บ้านที่ ทอดครับ
ครับดูกล้วยตัวนี้ก่อนนะครับดูกล้วยหวีนี้
ครับ ครับที่แกงได้ครับ
ครับอันนี้ก็หวีละ50 บาทหรือว่า70 บาท
โอ้ยอยากนอนแต่เช้าเสียดิ
<laughs> 50ก็มีนะครับ 70 ก็มี
ต้นเรื่องทะเลมาวันนี้ก็ที่ต่อมา
มีหลายราคาครับ
มีหัวปีครับ งานผิดครับ นะครับ
อันนี้คั่วอะไรครับคั่
ไอวัด
วมะกะบกครับ
โคนันครับ
เออ
ว่าตาโบ
คั่วมะกระบอก
นี่หอมหอมกินได้ครับประมาณ10 นาทีครับ
ปลาเปอร์มาแล้วพี่ไปพอปลาเปอร์มาต้นไม้เดี๋ยว
นี่แหละคั่วมะกระบอกครับถุงละ
ไม้เดี๋ยว
ไปเอาครับ
อันนี้ถุงละเท่าไหร่
เธอ100ค่ะ
โอ้ย 100
เออ
100ราคาไม่แพงนะครับ100ครับ
จ้าจ้าจ้
เจ้าบอก
เออ
า
ของเจ้าบอก
เบสซื้อของเขา กิโล50ซื้อมา
ครับ ครับคลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ
อะไรบอกขาย